สวัสดีครับ ต่อเนื่องนี้เลยครับ อันนี้วิธีการถอดล้อ ให้จารย์บันดุงถอดให้ดูครับ นี่ฝั่งขวานะครับพ่อพี่น้อง ระบบ safety ก็อย่าลืมเด้อ กระทะแม่แรง ไม้หนุนล้อเหมือนเดิมนะครับพ่อพี่น้อง อย่าลืมนะครับพ่อพี่น้อง ป้องกันไว้ ป้องกันไว้ ลงแม่แรงไหมอาจารย์ ลงแม่แรงนิดหน่อย
บ่ต้องลงแล้ว เอาสิออกเลย
คือมันเหินอาจารย์ นี่นะครับนี่ ดูด้วยครับ
นี่แหละ
ก็เชิงยากตัวนี้อาจารย์ ไขควงก็อยู่ไหน เอามาให้ละ นี่ลองฝึกลองทำตามดูพ่อพี่น้องเด้อ ค่อยๆทำค่อยเฮ็ดเนาะ ไม่ยากหรอกพ่อพี่น้องนี่ ถ่ายดูหมดเปลือกแล้วครับเนี่ย คือสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำเองได้เนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์มันดูแค่ทำให้ดู เอาคีมเลยอาจารย์ เอาไขควงแล้วก็คีมงัดได้ไหม งัดมือหนึ่งไขควง มันดูดเนาะอาจารย์เนาะ ผ้าเช็ดปากคีมได้ไหมล่ะอาจารย์ ผ้าเช็ดปากคีมไหมล่ะ ของผมมันเชิงอย่างมันแน่น แต่แน่นมันก็ดีนะอาจารย์ นั่นคือของอาจารย์ง่ายแต่นะ เนี่ยพ่อพี่น้องอย่าไปงัดเหลี่ยมที่มันติดกับเพลาเด้อ ซีลพัง จานไกลแล้ว
ได้ไป
ไกลแล้ว ไกลแล้ว
ออกปะ
เออ ออกแล้วจาน ออกแล้ว นี่เด้อครับ นี่ คีมหนีบมาเลย เขาแช่ไว้บ่อน้ำมัน นี่จาน
บ่ได้ล้างแล้ว
ไม่ต้องล้างนะ นี่ครับพ่อพี่น้อง ห้ามเอาไขควงงัดเหลี่ยมนี่เด้อ คีบอย่างที่ผมคีบเมื่อกี้นี่ ใส่น้ำมันนี่ เอาไอ้ไม้กระดานทาเจ้าระบีเด้อพ่อพี่น้อง การถอดล้อมันจะได้ง่ายๆ เอาอาจารย์ หน้าที่อาจารย์ต่อละ นี่ก็คลายน็อตเบอร์ 10นี่แล้วอย่างผมว่าถ้าเองมีอุปกรณ์มีอะไรครบทุกอย่างก็ทำเองเลยนะอาจารย์เนาะ พยายามซื้อไว้โอ้ซื้อกันหมด ป่ะ5-6,000เนาะอาจารย์เนาะเสื้อพอซื้ออุปกรณ์ซื้อบล็อกซื้ออะไรนะอาจารย์เนาะบล็อกทงบล็อกทดเนาะ ไม่เสียดายนะอาจารย์เนาะ
โอ้ยบ่เสียดายแล้ว
เองได้ใช้ทุกวันอันนี้อาจารย์ใส่น้ำมันได้ก็ได้ถังน้ำมัน
เดี๋ยวนะเอาไว้ถอดล้อ
เด้อครับดูเด้อพ่อพี่น้องผมจะไม่ค่อยพูดแทรกนะครับอันนี้ดูจำเอาเด้อพ่อพี่น้องจำเอา ผมจะค่อยเสริมนี่แล้วก็เอา แผ่นล็อกลูกปืน นั่นก็กุญแจล็อกลูกปืนดูวิธีการถอดเลยครับถอดล็อกแบบง่ายๆเลย สไตล์ จานบันดุง ดูเด้อพ่อพี่น้องนี่ขันกลับแล้วเด้อนี่เบอร์ 10อันนี้มันเป็นน็อตล็อกลูกปืนครับเนาะจานเนาะน็อตหัวเพลาล็อกลูกปืนเนาะ เมื่อกี้เป็นจานล็อกน็อตอีกทีหนึ่งเนาะจานเนาะ นี่ไม่ได้ดูเด้อพ่อพี่น้องนี่แกทำไป น็อตเบอร์ 17ก็ขันเขาขึ้นตัวหนึ่งขันให้มันสุดเด้อพ่อพี่น้องครับ แล้วก็หมุนนี่แล้วดู ครับ หมุนกลับหลังอาจารย์ถูกแล้ว นั่นแหละรถเองหมุนไปหนาไงนี่เด้อเวลาหมุนกลับหลังเนี่ยพอพี่น้องดูนี่เห็นไหมเนี่ย ครับง่ายกันพ่อพี่น้อง มันจำเป็นที่ไม่ต้องใช้สกัดด้วยครับมันหัวมันจะพังนะอาจารย์
<laughs>
เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยหมุนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับดูว่าค่อยๆทำเอาพอพี่น้อง ผมพยายามถ่ายเนี่ยเรื่อยๆแหละ
ว่าครีมอันไขควง
ไขควงนะอาจารย์ คีบโอ้จระบีเริ่มดำนะอาจารย์
เริ่มดำนั่นบ่ตัวนี้
แล้วเงียดใส่ถุงมันมีถุง เนี่ยมันจะเป็นจานประกบใส่หน่อยเลยจานประกบลูกปืน มีอยู่ 3-4 ชิ้นครับแล้วก็ลูกปืนเขาเนี่ย ตีได้ไหม
เอาหายแล้ว อาจารย์เอาห้องให้ดูห้องรอให้ดู นั่นแหละ
ดึงพวดไปเลยมันนี่อาจารย์
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ มันเหินจริง เออออกมาแล้ว นี่แหละครับผมทำด้วยความระมัดระวัง
ตัวนี้ล้างเลยเนาะไม่อันไม่เนาะ
เดี๋ยวผมจัดการเองล้างเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมล้างเอง
เนาะ
เออ
ล้างเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ล้างรถเราจระบีมันดำ เนี่ยครับแค่นี้นะครับมีอยู่3-4ตัวเนี่ย อันนี้ก็
คลายหลุดก่อน
แล้วก็ถอดล้อออกมาเลยเนี่ย
เป็นได้บ่ล่ะอาจารย์ลองมึงเนาะ เป็นได้ดึงออกมาได้บ่
ไหนอยู่จานทำคนเดียวก็ได้ปะ ลงไปแรงไหมล่ะ ลงไปแรงไหมวะ
มันติดผับบิลงไปแรงบ่ เอาลงไปแรงหน่อยนึงก็ได้ ลองมันมันออกบ่มันบ่ออกมันคลายผับบิ
สุดแล้วจาน ต้องคลายเบรกกันจาน คลายบ่
บ่
อ่ะ
ออกได้อยู่
เออ นิดหนึ่งระวังโดนนะจาน หลังๆมันเชิงหนักมันเป็นล้อพ่วง
ลงแม่แรงกัน
ลงเราสุดเลย
สุดแล้วบ่
เออ โอเคเดี๋ยวผมช่วยจานกันเลยครับรถมันเหินนี่นะครับเคล็ดลับ เล็กน้อย จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิมนะครับชอบก็กดติดตามได้เลยพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ